ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Mega Monster นะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นตัวระดับ บี หนึ่งตัวนะครับ เป็นธาตุ น้ำพืชนะ ซึ่งตัวนั้นก็คือ หาแป๊บ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ฮาซึโบ ฮาซึโบนะเป็นโปเกมอนเจนสามนะครับ หมายเลขในโปรเด็กของเขาก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ นะ เขาเป็นโปเกมอนธาตุน้ำแล้วก็หญ้านะครับ หรือพืชนั่นเองนะ จุดอ่อนนะครับก็จะมีพิษบินแมลงนะ ส่วนสูง ศูนย์จุดห้า เมตรนะ น้ำหนัก สองจุดหก กิโลกรัม ชนิดนะครับโปเกมอนพืชลอยน้ำ ฮาซึโบนะครับจะเดินหาน้ำสะอาดนะ ถ้าไม่ได้ดื่มน้ำเป็นเวลานานใบไม้ที่หัวจะเหี่ยวเฉานะ อีกอันนะครับก็จะเขียนว่า เพราะใบไม้ที่เติบโตจนใหญ่เกินไป และหนักขึ้น จึงย้ายมาลอยตัวอยู่อาศัยอยู่ในน้ำนะ status พื้นฐานก็จะ เด่นไปทางป้องกันเวทนะ อ๋อ ยังไม่ได้พูดถึงสายฮาซึโบเลย ฮาซึโบเป็น sup นะครับ โจมตีเป็นเวทนะ ฮาซึโบนะครับยิ่งแบบพลังโจมตีเวทแรงยิ่งฮิวแรงนะสำหรับฮาซึโบ สำหรับสายใยช่องแรกนะครับก็จะมีบาราซึโบมิ ยูกิคาบุริ แล้วก็ นาโซโนะคุสะนะครับ ถ้ามีสามตัวนี้ก็จะบวกเป็นพลังโจมตีเวท เอ้ย พลังโจมตีทั้งสองสาย แปดเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับช่องที่สองนะครับก็จะมีโทซาคินโตะนะ แล้วก็จะมีฮิโตเดมัน แล้วก็จะมี วานิโนโกะ นะ วานิโนโกะ ก็จะบวกเป็นเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับช่องที่สามก็จะมีปี ปรันกี้ ด็อกโคเลอร์นะ ถ้ามีสามตัวนี้ก็จะบวกพลังโจมตีทั้งสองสายนะ แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยเลยแล้วกันนะ เอาเราเรามาดูท่าแบบใกล้ๆกันดีกว่านะ ก็จะอันนี้ก็จะเป็นท่าสองนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นท่าชนะ อันนี้ก็ท่าสองเหมือนเดิม ท่านี่นะครับ ท่าวิ่งของน้องเขานะ นี่นะครับ ท่าหนึ่งนะ ทั้งหมดก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ สำหรับท่าน้อง อาหารนะน้องก็กินเป็นพวกกาแฟนะ รูนนะผมก็จะใส่เป็นงี้เลย พันสาม คิวสาม แล้วก็เชลเตอร์สามนะครับ สามารถเปลี่ยนจากชิลเป็นไอ้นั้นก็ได้นะ ไอ้คิงคองสาม สำหรับชิปนะครับ ก็จะ มีชิปลิซาดอน อ่า เอ็กอากานิว แล้วก็ อ่า พี่หมีนะ ก็จะเป็นการโจมตีทั้งสอง อ่า การโจมตีทั้งหมดนะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ยิ่งโจมตีแรง ยิ่งฮิวแรงนะ ก็เลยต้อง อ่าใส่โจมตี เอาละตอนนี้เราเข้ามาอยู่กัน ในเกมละ อ่าเขาเรียกว่าในสนามดิ สำหรับท่าหนึ่งนะครับ Aqua Column นะครับ เป็น skill ธาตุน้ำนะ ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ ผมไม่ได้เก่งอังกฤษนะ ก็เป็น skill ธาตุน้ำนะครับ น้องจะพ่นน้ำเพื่อโจมตีศัตรูนะ ก็จะวิ่งเข้าไปหาเขานะครับ แล้วก็พ่นน้ำใส่นะ เรามาดู skill หนึ่งกันอีกรอบดีกว่านะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย skill สองนะครับ Lotus Tackle นะ ก็จะเป็น skill ธาตุพืชนะครับ น้องจะหมุนร่างตัวเองนะครับ แล้วก็จะไปชนศัตรูนะ และก็จะฟื้นฟู เอช พี โปเกมอนฝ่ายเรานะครับ ที่มี เอช พี ต่ำสุด ก็ skill นี้นะครับ ยิ่งแบบ พลังโจมตีเวทสูงนะครับฮาซึบุก็จะยิ่งฮิวแรงเท่านั้นนะ มาดู skill สองกันเลยนะครับ ก็น้องก็จะพุ่งไปชนศัตรูแบบนี้เลย เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไป ดู ulti ของน้องนะครับ เรามาดู passive ของน้องกันก่อนเลยนะครับ passive นะครับ อ่า ผมขอไม่อ่านชื่อ passive แล้วกันนะ ผลการรักษา จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับโปเกมอนประเภท น้ำและก็หญ้านะครับ แปดดาวนะ อัตราการรักษาเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ น้องก็จะฮิวแรงให้กับตัวน้ำแล้วก็พืชนะ สำหรับตัวธาตุอื่นนอกจากนี้นะครับ น้องก็จะฮิวให้ อ่า ฮิวให้แหละ แต่ไม่เท่า อ่า ตัวพืชแล้วก็น้ำนะ ตัวธาตุพืชแล้วก็น้ำ เอาล่ะ เรามาสังเกตนะครับ ว่าจะเป็นจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะ นี่ครับ ก็ ตัวธาตุน้ำนะ ฮิวไป แปดหมื่น นะ สำหรับตัวธาตุดินนะครับ ฮิวไป หกหมื่น นะ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ฮิวให้แบบ ต่างกัน สองหมื่น นะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเพิ่ม damage อ่า เวทน้องนะครับ อ่า ใส่เป็น อ่า ใส่เป็นกำไร ใส่เป็นกำไรแล้วกันนะ มาดูแล้วกันนะครับว่า จาก แปดหมื่น จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะ ไปกันเลย จาก แปดหมื่น เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น นะ ก็ถือว่าเยอะขึ้นอยู่นะ สำหรับการฮิวนะ อันนี้ปั้นแบบปั้นไม่ได้สุดมากนะ ผมแค่ใส่ไปให้แค่กำไรนะ ยังไม่ได้ปั้นแบบพวก ข้ามขั้น อ่าหรือแบบ ไอ้พวกสร้อยให้น้องเลยนะ ก็ถอดกำไล ใส่ให้เมกาเลเหมือนเดิม เอาล่ะเรามาดู ulti ของน้องกันดีกว่านะ Lotus Glow เป็น skill ธาตุน้ำนะครับน้องจะดูดซับแดดนะครับและดอกบัวจะบานขึ้น มันจะรักษาพันธมิตรนะครับทั้งหมด ก็ถ้ายิ่งพลังเวทเยอะก็จะยิ่งฮิวเยอะนะไม่ว่าจะเป็น skill ulti หรือ skill สองของน้องนะสำหรับสิบเอ็ดดาวนะครับ จะสร้างผล refresh นะครับเป็นเวลาสามรอบนะ refresh ก็คือ การฟื้นฟู เอช พี นะครับเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Special Attack ของฮาซึโบในในช่วงเริ่มต้นแต่ละรอบนะ ก็คือแบบ ได้รับ buff refresh มา แล้ว buff นั้นจะ heal ให้ก็ต่อเมื่อถึง turn ของเราอ่า buff นี้นะครับให้กับทุกตัวนะ เมื่อถึงตัวตัวนั้นมันจะ heal ให้สามรอบนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับแต่ไม่ใช่ฮาซึโบนะจะเป็นตัวร่างสามัญ เพราะร่างสามัญผมมีสิบเอ็ดดาวไง มาดูนะครับว่าเราจะได้ buff อะไรนะครับสำหรับ ulti นะ เนี่ยก็จะเป็น ulti สิบเอ็ดดาวนะ ulti ของน้องร่างสามฮิวฮิวไปนะครับ เนี่ยพอถึง turn นะครับมันจะฮิวให้เมื่อกี้นะปลาก็จะได้ เอช พี มานะ นับเป็นหนึ่งรอบนะครับสำหรับปลาที่ได้ เอช พี ไปแล้วนะ จากการฮิวของน้องนะ ก็อากอนก็เพิ่งได้ เอช พี ครั้งแรกนะน้องก็ได้ เอช พี ครั้งที่สองแล้ว ก็รอต่อไปนะครับ รอ turn นี้นะครับก็จะเป็น turn สุดท้ายแล้วสำหรับน้องปลานะ ก็นี่นะครับ buff ของน้องก็จะหมดไปแล้วนะสำหรับ buff heal นะ buff refresh สำหรับอากอนก็จะเป็น ครั้งสุดท้ายแล้วนะที่ได้ เอช พี ดูนะครับเนี่ยครับ buff ก็หายไปแล้วนะก็สำหรับ skill น้องทั้งหมดก็มีเพียงแค่นี้แหละเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมไปละ บาย